มื้อนั้นออกมาเป็นหน่วยน้อยๆมื้อนี้ย่อยย่ำย่างแล้วพี่น้อง เบิ่ง เป็นหน่วยแล้ว โอ้ยว่าสิไปเอาไม้มาซักข้างให้อีก กะจ้าก็แม่นหยังดอกไปมาล่ำมาลอย เบิ่ง เป็นหน่วย ย่อยลงแล้วน้ำมัน หน่วยหน่อยหน่วยอ่อนพี่น้อง กำลังเป็นดอกก็มี <laughs> เพิ่นก็โอเคอยู่ตัวล่ะ ปลูกใส่กระตา เอาดินใส่กระตา ซื้อกระตามาใส่ ลงทุนได้พี่น้องลงทุนเด้อคันอยากกินอยากปลูกกินนะพี่น้อง อยากเฮ็ด ความสุขของเจ้าของ อยู่ในสวนผักพี่น้อง ผู้ใดผู้ใด มีอิหยังที่ว่า เป็นทุกข์ใจ หรือเมื่อยในร่างกายก็มาหาปลูกผักกินพี่น้อง ปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ไปชมเชย ได้กินแน่บ่ได้กินแน่ก็สร้างหัวมัน ว่าแต่เฮามีความสุขหม้องนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเจ้ามีความสุขขึ้นขึ้นอยู่ที่ว่าเจ้ามีความสุข อยู่กับหม้องปลูกผักบ่ความสุขของเจ้าเจ้าปลูกแล้วเจ้าเห็นมัน งามแล้วสดสดชื่นแหม เออเจ้าสิมีความสุขบ่ แต่ว่ายายนี่ มีความสุข ก็ส่วนมากก็ได้กินล่ะคันยายนี่ปลูกก็ได้พี่น้อง ส่วนมากก็ได้กิน กำลังงาม ปลูกใส่กระตา คันเฮาบ่มีเวลาโหดพี่น้อง ข้อยก็เปิดน้ำใส่อันกล่องโฟมไว้จั่งซี้เนาะอย่าเปิดหลาย พี่น้องเอ้ยอย่าเปิดใส่หลายนี่นี่ เปิดซ้ำนี่ บ่ให้เพิ่นขึ้นมาฮอดท่วม ไปเวลาเฮาลืมเฮามาหดหรือว่าเฮาลืมมาเบิ่ง ก็ให้เพิ่นดูดน้ำ ในกล่องโฟมขึ้นพี่น้อง ข้อยก็สิเอากล่องโฟมมาวาง แล้วก็เอากระตาตั้ง เวลาเฮาบ่ได้มาหดเฮามันก็สิดูดซับซึมน้ำ อืม คันเวลาฝนตกน้ำบ่ท่วมติ เฮาเจาะรูไว้พี่น้อง เจาะรูหม้องนี้ไว้นี่ นี่ เอาแค่กล่องให้มันครึ่งกล่องโฟมพี่น้อง น้ำเพิ่นก็สิออกมาเออ แกะ แกะเจาะรูกล่องโฟมไว้ครึ่งหนึ่ง คันฝนตกหล่นเพิ่นก็สิไหลออกก็สิเหลือครึ่งเดียวคือเก่า เนาะพี่น้อง หว่านได้กิน อืมผักกาดหว่านใส่กระตาเพิ่งมาหดน้ำพี่น้อง มาหดน้ำ ผักแป้นว่าสิตัดไป ตื้มกันกับอยู่เรือนอยู่อยู่เรือน ไปตัดของน้องสาวมาไว้แล้วบ่ทันได้คั้นส้ม ผักหอมปี กำลังงามพี่น้องเอ้ย ขายขีดละสิบบาท กิโลละร้อยติเพิ่นว่า อันเพิ่นถามว่าอันขายจังไหนล่ะผัก ตั้งโอขีดละสิบบาท แต่ว่าอยู่อยู่ตลาดได้ยินนั่นพ่อค้า กับเขาเพิ่นว่าโลละร้อยกว่า แต่ยายนี่สิขายโลละร้อย ขีดละสิบบาทเนาะผู้ใดมาซื้อก็สิบบาทละพี่น้อง กำลังงาม อยู่ทางพูนข้างหลังพูนกับแม่น ผู้ใดมาซื้อก็ขายขีดละสิบบาทด้วยจ้า สิบบาทสิบบาท กำลังงามอันนี้ดอกไม้ดอกหอนไก่ยายนี่ยายนี่ปลูกมักทุกอย่าง มักปลูกทุกอย่าง ไม่เห็นห่วงเด้อพี่น้องเว้นตาบ่ได้เอามา อันขับรถมาหดผัก มาใส่ปุ๋ย <laughs> ใส่ปุ๋ยขี้งัว ซื้อขี้งัวมาสอบหนึ่งแปดสิบบาท ขี้งัวตะกี้อันแต่งตาบ่ทันได้เห็นเฮ็ดปลูกผักนี่สอบละห้าสิบบาทพี่น้องขี้งัว บัดพ่อมาเฮ็ดใจนี่ฮะมาเฮ็ดปลูก ซื้อปุ๋ยขี้งัวกับขี้แกบมาผสมกันกับดินสามอย่างพี่น้อง สอบละแปดสิบแล้วขี้งัว <laughs> โอ้ยอ่อนซ่อน เห็นยายนี่เห็ดปลูกกะเลย ของก็เลยแพงพี่น้องเอ้ย แค่นี้แหละจ้ะ เดี๋ยวสิไปอั่นหาอั่นกิ่งใหม่มาอีกก่อนว่าเพิ่นสิมีบ่กิ่งใหม่ มาอั่นซักพุ่มบักถ้วยจักหน่อยก่อนเพิ่นเท้าเคี้ยขึ้นสูงคักนะ เท้าขึ้นสูงแล้ว เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่งหลานสาวมาเอาเสียผ้าไปซักติมาเอายกขึ้นรถเดี๋ยวยายพาไปแล้ว เดี๋ยวยายก็สิกลับแล้ว เออ ขยับไป เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง ขับรถเมียบ้านไปหากิ่งใหม่มาซักพุ่มบักถ้วยก่อนจ้า